มาดูวิธีการ ตัดหญ้าหวานอิสราเอลให้แตกกอดี ถ้าเราตัด นี่ต้องตัดให้ต่ำเข้าไว้ จะได้แตกกอเยอะๆแบบนี้ครับ เห็นไหม ตรงกลางก็แตกกอแตกอะไรขึ้นมาเต็มเลย ไม่มีช่องว่างเลย แต่ละกอ เพราะว่าเราตัดต่ำ ตัดเลียดินไปเลยนะ เพื่อนๆ ตัดเลียดินไปเลย พอๆกับขุดไปเลยอะ แต่ว่าเราไม่ขุด ให้ให้ให้จมดิน เราถักถากหน้าดินออกอะ แบบนี้เลย ดูเนี่ย ถากถากหน้าดินแบบนี้ รับรองไม่ต้องกลัวตาย เดี๋ยวแตกกอขึ้นมาใหญ่กว่าเดิม แตกกอขึ้นมานี่เต็ม ถ้าเราตัดสูงเนี่ย ตรงกลางมันจะไม่เกิด มันจะแตกเฉพาะรอบข้าง ผมตัดแบบนี้มาละ แตกกอดีมากเลยเพื่อนๆ แต่แต่คนที่เอา เอาเกี่ยวไปเกี่ยวเอาเนี่ย มันสูงเกิน ถ้ามันสูงเกินเนี่ย หญ้าหวานนะมันจะขึ้นโคน มันจะขึ้นโคน แล้วก็ ใช้ประโยชน์ได้ปีสองปีก็ตาย เนี่ยดูดูวิธีการตัดของผมเนี่ย ตัดเลียดินไปเลย ตัดชิดดินไปเลย นะครับ ตัดชิดดินไปแบบนี้ นี่เลย ไม่มีคนถือกล้องให้ก็อย่างนี้แหละ เนี่ยลองฟันให้ดู แบบนี้เลยครับ หญ้าที่บางๆเนี่ย สับไปให้ วัวกินละกำลังแตกขึ้นมาใหม่ แตกขึ้นมาใหม่ช่วงนี้ฝนตก บ่อยต้องตัดยงตัดหญ้าให้บ่อยหน่อย เพื่อจะได้แตกกอขึ้นมาใหม่เดี๋ยวจะสับให้ดูอีกอีกอีกกอหนึ่งนะครับ ตัดแบบนี้เลย ตัดชิดดินไปเลย ไม่ต้องกลัวตายไม่ตายหรอกแต่ถ้าเราตัดสูงแล้วมันจะตาย ไม่เกินสองปีขึ้นโคนตายเลย นะครับขึ้นโคนตายเลย เราก็เดือดร้อนเราไปปลูกใหม่อีก ถ้าตัดแบบนี้รับรอง อยู่ได้นานอยู่ได้ยาว นะครับ แบบนี้เลย ใครมีปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ มีขี้วัวขี้อะไรก็มาใส่ เนี่ยส่วนรากของมันเราก็สับออก เพื่อจะไปขยายพันธุ์ต่อ แล้วก็ แยกออกเป็นนอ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  ฉีกออก ไอ้ต้นมันก็มาให้วัวกิน วัวนี่เป็นวัวเลือดร้อยนะ ผมมีสามตัว ไอตัวหนึ่งตาย ป่วยตาย เหลือสองตัว ตัวสีแดงเนี่ยเป็น วาย วาย หกศูนย์ อายุห้าปี ท้องสี่เดือนละ ส่วนตัวสีเทาเป็น วาย เอส ศูนย์สอง จะคลอดนี่แหละ วันที่เก้าเดือนเก้า ปีนี้แหละนะครับ เป็นวัวเลือดร้อยทั้งสองตัว กินดีอยู่ดี สองตัวกินหญ้าเขียวทั้งปี เพราะว่าเรามีวัวน้อย เราก็พอหาให้ได้อยู่ เมื่อก่อนผมเลี้ยงเยอะ แต่แปลงหญ้าไม่พอ ก็เลยปล่อยลูกผสมออกหมดเลย ก็เลยหันมาเลี้ยงเลือดร้อยแบบนี้ โอเคนะครับ